สวัสดีครับ พบกับคุณพี่มดในเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ ก็เพิ่งวางโทรศัพท์จากผู้ปกครองของน้อง ชื่อน้องโอมนะครับ เป็น นักบอลนะครับ น่าจะลีก <coughs> 3หรือลีก2พี่ไม่แน่ใจนะครับของเพชรบุรีนะครับ ก็ น้องเขาเข้ามาติวในค่ายนะครับ เป็นค่ายออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็คือค่ายออนไลน์อยู่ แต่ออฟไลน์จะเปิดน่าจะเดือนหน้านะครับ อันนี้ก็คุยกันกับพ่อนะครับ เพราะว่า เขาเรียนอยู่นะครับ เรียนแต่ว่าต้องซ้อมบอลด้วยนะครับ ซ้อมบอลค่อนข้างหนักด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นนักบอลอาชีพนะครับ เงินเดือนก็อยู่ที่ประมาณหมื่น อันนี้บอกตัวเลขได้นะครับ ของลีก3เนี่ยจะอยู่ประมาณ 14,000 15,000 นะครับ น้องอายุประมาณ20 ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 20 เรียน RBAC อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ย ก็คุยกันกับคุณพ่อนะครับว่า นักฟุตบอลเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ย <coughs> เราไม่ได้ว่านะครับบอลไทยเนี่ย สมัยพี่ก็อยากเป็นนะ มันเหมือนอาชีพหมาล่าเนื้อนะครับ ด้วยความที่เราตัวเล็กตัวเตี้ยด้วยเราก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ขยับอะไรมากมายนะครับ ก็เลย มาสอบ เป็นทหารตำรวจนะครับรับราชการ ทีนี้เนี่ยก็คุยกันกับพ่อนะพ่อว่าเป็นตำรวจนะครับ ก็เลยอยากจะให้ อาจจะพัก drop การเป็นนักบอลอาชีพไว้ก่อนนะครับ มาสอบ หรือว่ามาเรียนต่อให้เป็นกิจจลักษณะนะครับ อันนั้นก็จริงๆนักบอลก็เรียนแล้วก็มีโควต้าอะไรนะ แต่ว่า มันก็อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับ มันต้องเป็นทีมชาติ มันต้องเป็นในระดับที่เด่นดังนะครับ อันนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะ ขอพอดีพ่อเขาลงมติแล้วแหละว่าให้น้องออกมาติวมาเรียนอะไรให้เรียบร้อยมาสอบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่สอบอะไรให้เรียบร้อยรับราชการแล้วเนี่ยก็จะเตะบอลยังไงพ่อเขาก็ไม่ห้ามนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ เราก็แค่แสดงความคิดเห็นนะครับ ไม่ได้ไปชักจูงไม่ได้ชักนำแต่ว่า ถามว่าวันนี้ก็เตะบอลมานะครับ พี่ก็วิ่งมาเตะบอลมาคือ มันเป็นอาชีพได้แต่มันประเทศไทยเรา มันอาจจะไม่ได้บูมเหมือน 2-3 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากมีโควิดมันก็ไม่ได้บูมอะไรเยอะนะครับ มันอาจจะขยับดีขึ้นนะครับ แต่ว่า เราก็ต้อง เขาบอกว่าอาชีพของคนเรานะครับ passion กับอาชีพเนี่ย มันไม่อาชีพเนี่ยมันไม่เพียงพอกับ passion ของเราเสมอไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องหาอาชีพที่เลี้ยงตัวเองก่อน ส่วนงานอดิเรกหรือ hobby หรือ passion เนี่ยเราไปทำที่หลังเวลาเลิกงานได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ก็ไม่ได้มาตัดสินอะไรว่าอะไรดีไม่ดีนะครับ แต่ว่าเพียงเป็นการแสดงแนวคิดนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังสอบเรียนต่อ หรือว่าสอบบรรจุรับราชการทุกนายนะครับ นักบอลด้วยนะครับ สวัสดีครับ